ขั้นตอนต่อไปนะครับ นักเรียนผู้ปกครองติดตั้งแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้งานมัน นะครับ ก่อนที่ประชุมนะครับคุณครูก็จะส่งเป็น Meeting ไอ ดี แล้วก็เป็น Password ให้นักเรียนนะครับ หรือจะส่งลิงก์ให้ด้วยนะครับ นักเรียนก็แค่มาแตะตรงคำว่า Zoom แล้วก็ไปที่ Join a Meeting ครับ นักเรียนหรือผู้ปกครองกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็น Meeting ไอ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือนักเรียนต้องกรอกหรือผู้ปกครองต้องกรอกอ่า Meeting ไอ ดี ที่คุณครูส่งให้นะครับ ในที่นี้สมมติว่าเป็น เจ็ด หก เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด ห้า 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 ไอ ดี ทุกครั้งจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยไป นักเรียนก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ นักเรียนชื่อเด็กหญิงเด็กชายอะไร นักเรียนก็ใส่ให้เต็มที่เลยนะครับ อ่า เด็กชาย อ่า เด็กชายอะไรดีนะ เด็กชาย อ่า วีระแล้วกัน ปออะไรครับ นักเรียนก็ใส่ปอให้คุณครูรู้นะครับอาจจะวรรคนิดนึง ปอ อ่า สองทับหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วนักเรียนก็มาดูข้างล่างจะมีสองปุ่มเห็นไหมครับ มันบอกว่า don't connect to audio แปลว่าตอนนี้คุณก็ได้ปิดเสียงอยู่นะครับ นั่นก็มาเปิดเสียง turn off my video แปลว่าตอนนี้คุณก็ไม่ได้เปิดวิดีโอของคุณนะ คุณก็มาเปิดนะครับนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็กดคำว่า join meeting ครับ กดไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อถามแบบนี้แล้วนะครับ มันจะขึ้นมาว่า please enter your meeting password นักเรียนก็มาดูที่ครูส่งให้นะครับว่าส่งอะไรอ่ะสมมติว่าตอนนี้เป็น เก้า U เอาใหม่นะครับ พลาดนะครับ เก้า เปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ ภาษาเป็นเก้า U D H T ใหญ่ แล้วก็ N เล็กนะครับ แล้วก็กดโอเคไป ระหว่างรออยู่นี่นะครับ ข้อมูลนักเรียนก็จะมาปรากฏที่
คุณครูนะครับ ถ้าคุณครูยังไม่รับนักเรียนนักเรียนก็จะไม่สามารถที่จะเข้าร่วมประชุมหรือเรียนออนไลน์ได้นะครับ เมื่อคุณครูเป็นผู้ประชุมแล้วครูก็จะเห็นนักเรียนเด้งเข้ามาที่หน้าจอครูครูก็จะรับนักเรียนครับ รับปั๊บ พอรับภาพนักเรียนก็จะปรากฏขึ้น นะครับ และนักเรียนก็จะเห็นของคุณครูนะครับ ภาพนักเรียนก็จะปรากฏขึ้น เห็นไหมครับ นี่ก็ เราก็จะใช้งานพูดคุยนะครับ ระหว่างนี้นักเรียนก็จะเห็นเพื่อนๆไปด้วยนะครับ ถ้าหากว่าจอโทรศัพท์ใครเล็กก็อาจจะเห็นสัก ภาพสองภาพ ถ้าเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ใหญ่ก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนวิธีแรกนะครับ ที่คุณครู จะมาแนะนำให้นะครับ โดยการส่ง password กับ ไอ ดี เข้าไปนะครับ หวังว่าผู้ปกครองและนักเรียนคงจะใช้งาน แอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ สวัสดีก็คง สวัสดีครับ